สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมาอยู่ภายในพื้นที่ของป้ายหยุดรถนิคมรถไฟมหาชัยนะครับซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ของตัวเมืองของจังหวัดสมุทรสาครนะฮะตอนนี้ที่ผมมาถ่ายคลิปก็เป็นช่วงบรรยากาศเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ มาถ่ายคลิปในช่วงประมาณกลางเดือนกันยายนนะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยจะพามาชมบรรยากาศของป้ายหยุดรถนิคมรถไฟมหาชัยตรงนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นป้ายหยุดรถที่อยู่ในเส้นทางของทางรถไฟสายแม่กลองครับช่วงระหว่างวงเวียนใหญ่ถึงสถานีรถไฟมหาชัยนะครับ แล้วก็ป้ายหยุดรถตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นป้ายหยุดรถที่มีชานชาลาที่ค่อนข้างจะยาวนะครับเนี่ยครับสังเกตครับจากจุดที่ผมยืนอยู่เนี่ย จะไปจนถึงบริเวณสุดปลายทางนู่นเลยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะยาวใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ตรงป้ายหยุดรถนิคมรถไฟมหาชัยตรงนี้เนี่ยถ้าถือว่าเป็นหนึ่งในสองป้ายหยุดรถ ในเส้นทางรถไฟสายแม่กลองช่วงวงเวียนใหญ่ถึงมหาชัยเนี่ยที่เปิดใหม่ล่าสุดนะครับอีกป้ายหนึ่งก็คือตรงป้ายหยุดรถไฟวุฒากาศนะครับคือเปิดให้บริการพร้อมกันครับในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับของปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับหรือตีเป็นคศเนี่ยก็คือปี สองพันยี่สิบ นะครับตอนนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยแพร่ระบาดค่อนข้างจะหนักนะฮะ ก็เปิดใช้งานมาได้ประมาณ สาม ปีแล้วนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยก็คือปี สองพันยี่สิบสาม หรือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ ก็จุดตรงนี้เนี่ยจะเชื่อมกับพวกโรงพยาบาลมหาชัยนะครับแล้วก็โครงการแลนด์มาร์คมหาชัยนะครับ เป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนในย่านนี้ครับ จะได้ไม่ต้องเดินทางไปยังสถานีรถไฟมหาชัยนะฮะ ส่วนตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุด บอกพิกัดนะครับเนี่ยครับตรงนี้ที่เรามายืนถ่ายคลิปกันอยู่เนี่ยก็คือนิคมรถไฟมหาชัยนะครับ ส่วนจุด ที่จะอยู่ระหว่างนิคมรถไฟมหาชัยเนี่ยก็คือป้ายหยุดรถคลองจากครับจะอยู่ห่างจากจุดตรงนี้เนี่ยประมาณหนึ่งกิโลกว่า แล้วก็ตรงด้านนี้นะครับ เดินทางไปบริเวณจุดด้านนี้ก็คือสถานีรถไฟมหาชัยนะครับก็จะอยู่ไม่ห่างกันมากครับเดินไปไม่ถึงหนึ่งกิโลนะครับจะอยู่ที่ประมาณราวๆหกร้อยกว่าเมตรนะครับสำหรับสถานีรถไฟมหาชัยนะฮะ ส่วนตรงนี้นี่ก็จะเป็นในส่วนของจุด อาคารหลังคาที่พักของผู้โดยสารนะครับ ก่อสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ เปิดใช้งานเมื่อประมาณสามปีที่แล้วนะฮะ ก็สภาพนี่ก็ยังดูค่อนข้างยังใหม่อยู่นะครับสำหรับ จุดที่พักนั่งรอรถไฟของบรรดาผู้โดยสารนะฮะ ก็เป็น ป้ายตรงนี้นี่อาจจะไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ทางชานชาลาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างมีความยาวนะฮะ ส่วนตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นจุดของแฟลตนะครับหรือว่าที่พักของพวกบรรดาพนักงานของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับเขาก็สร้างอยู่บนพื้นที่ของการรถไฟเนี่ยครับ รู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นของฝ่ายงาน กองช่างนะครับ นะครับบรรยากาศบริเวณรอบๆของนิคมรถไฟมหาชัยนะครับหรือว่าป้ายหยุดรถนิคมรถไฟมหาชัยเนี่ย ก็บริเวณจุดด้านนี้เนี่ยก็จะเต็มไปด้วยพวกอาคารแล้วก็พวก ร้านค้าต่างๆครับที่ตั้งอยู่เรียงรายเลยนะครับ แล้วก็จะมีรถยนต์แล้วก็มอเตอร์ไซค์เนี่ยวิ่งผ่านสัญจรไปมานี่กันอยู่ตลอดเวลาเลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นแหล่งชุมชนที่สำคัญนะครับในจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ตรงนี้นี่ก็จะเป็นพื้นที่ของตัวอำเภอเมืองนะฮะ ส่วนบริเวณจุดด้านนี้นี่เราจะเห็นครับเป็นพวกบรรดา ซากรถไฟเก่านะครับที่ถูกปลดระวางแล้วไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับเนี่ยครับสภาพที่เห็นในปัจจุบันนี่ก็ค่อนข้างจะ มีความทรุดโทรมแล้วแล้วก็สภาพเนี่ยก็ไม่สามารถนำกลับมาใช้งานได้แล้วนะฮะ ก็จะถูกทิ้งร้างอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับ ซากรถไฟเก่านะฮะ นี่ครับบางขบวนบางตู้นี่เราจะเห็นนะว่าจะมีพวก ต้นไม้แล้วก็พวกเศษ ใบไม้เศษหญ้าต่างๆนะฮะ นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสองป้ายหยุดรถครับที่อยู่ในเส้นทางในเส้นทางรถไฟสายแม่กลองนะครับช่วงวงเวียนใหญ่ถึงมหาชัยที่เปิดใหม่ล่าสุดสดๆร้อนๆนะเมื่อสามปีที่แล้วนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือป้ายหยุดรถไฟวุฒากาศนะครับ ตรงป้ายหยุดรถไฟวุฒากาศเนี่ยจะเชื่อมต่อกับ สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส วุฒากาศนะครับ ซึ่งก็เป็น เส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะฮะ ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเชื่อมต่อกับพวก สถานที่อย่างโรงพยาบาลมหาชัยนะครับพวกโครงการแลนด์มาร์คมหาชัยนะฮะ ตรงนี้เนี่ยไม่มีจุดของสถานีรถไฟฟ้านะครับ นะครับบรรยากาศในช่วงเวลาประมาณ บ่ายสามโมงกว่านะครับตรงป้ายหยุดรถนิคมรถไฟมหาชัยนะครับ คือตรงนี้เนี่ยยังไม่สิ้นสุดจุดของบริเวณชานชาลาเลยนะครับก็ถือว่าเป็นป้ายหยุดรถที่มีชานชาลาทางเดินเนี่ยค่อนข้างจะยาวนะฮะ ใครที่จะเดินทางไปมหาชัยนะครับก็สามารถมารอตรงที่ป้ายตรงนี้ได้ครับก็ นั่งไปแค่ จุดเดียวหรือว่าสถานีเดียวนี่ก็จะถึงนะครับ แล้วก็ใครที่จะเดินทางไปยังสถานีรางโพสถานีวัดสิงห์นะครับ สถานี ตลาดพลูหรือว่าสถานีวงเวียนใหญ่นะก็สามารถมารอ ตรงบริเวณจุดของ ป้ายหยุดรถนิคมรถไฟมหาชัยตรงนี้กันได้นะฮะ ก็สำหรับเส้นทางรถไฟสายแม่กลองช่วงมหาชัยวงเวียนใหญ่หรือว่าวงเวียนใหญ่มหาชัยเนี่ยก็ราคาไม่แพงนะครับอัตราค่าโดยสารสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสิบบาทเท่านั้นนะฮะ แล้วก็จะมีอัตราลดหลั่นกันไปตามระยะทางครับถูกสุดนี่ถ้าจำไม่ผิดนี่จะอยู่ที่ประมาณ สามบาทนะครับแล้วก็จะมีห้าบาทเจ็ดบาทอะไรก็ว่านไปนะ แล้วก็บางขบวนนะครับก็จะมีเป็นตู้ปรับอากาศด้วยนะครับแต่สำหรับตู้ปรับอากาศเนี่ยก็ราคานี่ก็จะ แพงกว่าตู้ขบวนธรรมดาทั่วไปนะฮะ นี่ครับก็เป็นคลิปบรรยากาศส่วนหนึ่งที่ ผมถ่ายให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ อ๋อตรงนี้นี่ที่ผมบอกไปก็คือแฟลตนะครับเป็นที่พักของพนักงานการรถไฟนะครับก็เป็นของฝ่ายการช่างกลนะฮะ ส่วนตรงด้านนี้นี่ก็จะเป็นห้องเก็บพวกพัสดุของรฟท.หรือว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่นำมาฝากกันนะครับสำหรับ ป้ายหยุดรถนิคมรถไฟมหาชัยนะครับ เอาครับสำหรับเรื่องราวของป้ายหยุดรถนิคมรถไฟมหาชัยนะครับ ที่ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองของจังหวัดสมุทรสาครก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ